สิ
ได้ค่ะ แต่คุณออกค่าตั๋วให้นะคะ
สวยจริงน้องยิ่งจ้องยิ่งงามบาดใจ
คุณนะครับสมปรบมือ
แม่เจ้าสวยติดใคร บอกหน่อยได้ไหม ลูกใครเล่าหนอ สวยจริงเธอ เหมือนแม่หรือว่าติดพ่ออยากควงแขนเดินต่อรังเกียจไม่น้องก็เดินด้วยคน
พี่สอนรามตอกย้ำมาทำต่อแย่ น้องก็สวยติดแม่ ยังอีกไม่พอ
อ๋อ
เหมือนพ่ออีกคน แกล้งหลอกถามสอนดาวแกล้งทำเป็นสน บ้านของน้องยังจน ยังไม่มีคนมาคอย take
ถ้าใครเขา
care
บอกเจ้ารักจริงด้วยใจ
เขาคนนั้นเป็นใคร ตอบไม่ได้ทุกใจ จริงแท
เข้าคนนั้นยิ้มเหมือนกันเขาไม่เคยแค
หากว่าเขา รักแม่ รักจริงจริงแท้ ให้แม่มาขอ
หากสมหวัง สักครั้งก็คงสุขใจ
แม้ปีเดือนเลื่อนไป จะนานแค่ไหน น้องก็จะรอ
เพียงสองปีเท่านี้ไม่นานหรอกน้อง
อย่าปล่อยให้น้องต้องรอ
ไม่นานหรอกน้องจงรอสอนรัก
สำหรับเนื้อร้องเพลงนี้
ต่อได้ไหม
แต่งโดย
เอ๊ะ
คุณตาดวงศักดิ์ลูกท่าเรือนะครับ
ทำไมล่ะคะ
อนุรางวัลนะดูดูดู
ใครรอใครกันแน่เนี่ย
กราบขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลโนรานะครับพี่น้องที่ชม ไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับ
แม่นกเล็กแม่พรคุณยายนะครับ
ขอบคุณแม่นกเล็กแม่พร
บนโรงลิเกเหงามาก
คุณยายนะคะ
หากใครเขา บอกเจ้ารักจริงด้วยใจ
เขาคนนั้นเป็นใคร ตอบไม่ได้ทุกใจ จริงแท้
เขาคนนั้นยิ้มมือสั่นเขาไม่เคยแค
หากว่าเขา รักแม่ รักจริงจริงแท้ ให้แม่มาขอ
หากสมหวัง สักครั้งก็คงสุขใจ
แม้ปีเดือนเลื่อนไป จะนานแค่ไหน น้องก็จะรอ
เพียงสองปีเท่านี้ไม่นานหรอกน้อ
อย่าปล่อยให้น้องต้องรอ
ง ไม่นา นหรอกน้องจงรอสอน ราม
ได้จ้า
เออ ดีนะไม่ไม่ยี่สิบ
เฮ้ย อารับรางวัลด้วยจ้าเฮ้ย
คุณแม่พี่มานีนะครับ ขอบคุณครับ
ขอแม่ยานี้นะคะ
เป็นหนุ่มมันกุ้มสวงในหายิ่งใดถูกใจไม่มี จ้องตาสาวใจก็หลบไม่เห็นจะคบถูกใจสักที คงจะไม่มีหวัง
คงจะไม่มีว่า
คนเคียงข้างไม่มี พบเจอก็ช่างถูกใจแล้วตาที่ไรก็ยิ้มให้ทันทีมือไม้มันช่างสับสนหยิบนั่นจับโน่นก็หล่นทุกที
เหงา
ใจเป็นอะไรหรือนี่แม่แปลกใจจัง แปลกใจจัง ขอบคุณครับ
เพลงนี้เนื้อร้องก็แต่งโดยคุณตาลุนศักดิ์ตามอบให้
คุณตาครับ
น้องปอยนะครับขอบคุณเจ้าของรางวัลเฮ้ย
เจอหน้าบอกว่ามึงไหวแล้วทำไมบอกว่าแฟนไม่มี
เฮ้ย
จ้องตาสาวได้ก็หลบไม่คิดจะคบผู้ชายเช่นนี้
ต้นมะม่วง ครับ
เที่ยวมาห้อยความหวัง คงจะหวังมาสิ
แล้วมันกินยังไงอะครับ <laughs> มีแต่เม็ด
พบเจอก็บอกถูกใจ ที่ไหน
เฮ้ย
ก็แฟนไม่มี
ไป
ก็ควงตาก็ตั้งหลายคนจะเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนโนนคนนั้นคนนี้
น้อยไปปลูก
เอา
เอ๊ะไงมาจีบฉันละนี่แม่ฉันอายจัง ฉันอายจัง
เฮ้ย เชื่อเฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะ เป็นหนุ่มมันกุ้มสวงในหายิ่งใดถูกใจไม่มี จ้องตาสาวได้ก็หลบไม่คิดจะคบถูกใจสักที คงจะไม่มีหวัง
ไม่มีว่า
คนเคียงข้างไม่มี พบเจอแต่ฉันถูกใจแล้วตาที่ไรก็ยิ้มให้ได้สิ มือไม้มันช่างสาบสนหยิบนั่นจับโนนก็หล่นทุกที ใจเป็นอะไรหรือนี่แม่แปลกใจจั แปลกใจจัง
เจอหน้าปากว่ามือไวแล้วทำไมบอกว่าแฟนไม่มี
ไม่มี
จ้องตาตาได้ก็หลบไม่คิดจะคบผู้ชายเช่นนี้ เที่ยวมาอ่อยความหวัง
เที่ยวมาอ่อยความหวัง
คงจะว่างมากสิพบเจอก็บอกถูกใจว่าเชื่อได้ไหมว่าแฟนไม่มี
ก็ไม่มี
ก็ควงสาวมาตั้งหลายหนก็เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนโนนคนนั้นคนนี้เอ๊ะไงมาจีบฉันละนี่แม่ฉันอายจัง โอ้ย ฉันอายจัง
เฮ้ย
ไม่ต้องค่ะ
ขอบคุณ
เราต้องมาจูบกันค่ะ
หายไปไหน เฮ้ยหยุด
คุณ
ทำอะไรเนี่ย
อะไรของคุณเนี่ย แฟนเขากำลังจะจูจีกัน อยู่ดีๆคุณมาขัดจังหวะแบบนี้ได้ยังไง เสียมารยาทที่สุดเลย เชิญไปที่อื่นเลยครับคุณ
เฮ้ย ทำไมจะยุ่งไม่ได้วะ
ทำไมอ่ะ
ก็ผู้หญิงคนนั้นน่ะเมียกู
เมียเลยเหรอ
จ้ะ เมียจ๋า
เออ ผัวค่ะ ผัว
เฮ้ย นาทีเมียมึงเหรอ
เออ
เฮ้ยไอคนนั้นมึงไม่ต้องเสียใจหรอกเดี๋ยวมันก็เลิกกัน
ทำไมวะ
เพราะมันสองคนน่ะเข้ากันไม่ได้
อะไรมึงหมายความว่าอะไรฮะ
นิสัยมึงต่างกันไง
หน้าตาก็ดีว่ะแต่เสียดายชอบยุ่งกับเมียชาวบ้านเว้ย อย่าให้กูรู้นะว่ามายุ่งกับเมียกูอีกอ่ะ มีเรื่อง ไปกลับ มีเรื่อง เร็วๆ
ไปเร็ว จ้ะ
อ๋อ อ๋ออ่อยหน้าดูเลย
ผัวเผลอแล้วเจอกัน
มี โอ้ย โอ้ย เจ็บจี๊ด ทำไมเล่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยเนี่ย นาลี นี่เธอหลอกฉันเหรือเนี่ยนาลี ไม่น่าเลยไม่น่าเป็นแบบนี้เลย กูเชื่อมึงตั้งแต่แรกก็ดีแล้ว ดูนะ
กูยังไม่ได้คุยกับมึงเลยเนี่ย
มึงเห็นไหม เห็นหน้าใสๆซื่อๆแบบเนี้ย
เห็น
เผลอไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้น่ากลัว
ทำไมอ่ะ
ก็ดูสิเห็นหน้าใสๆซื่อๆแบบเนี้ย แหมเกือบจะมาพรากพรหมจารีกูไปแล้วเห็นไหมเนี่ย
คำพูดผู้หญิงเขา
นี่ เธอจะจำไว้ เธอทำแบบนี้กับฉันผู้หญิงอย่างเธอนะชาตินี้ทั้งชาติแม้แต่ขาอ่อนของฉันเธอก็มีวันได้เห็นหรอกนะนี่ ไม่เจ็บใจไว้
ขาอ่อนนะ
ตามไปด้วย
เออ เฮ้ยอย่าบอกว่า
เจ็บใจ
มันเหลือแต่เม็ดเอาไปเพาะพันธุ์ไงเรา กูกวาดแล้วกวาดอีกหมดแล้ว